แล้วแล้วพี่น้องยังจงรอยดุกเก่าไว้ ยังเหมือนเดิมเลยเห็นบ่ครับ ที่ตัดขามันขึ้นแต่ตะเข็บเก่ามันก็ได้ตัดออกแล้วเย็บตะเข็บใหม่แม่นบ่ล่ะแต่ว่าเราอยากจงตะเข็บเก่าเอาเข้าห้อง original stitches สวัสดีจ้าพี่น้องปองไปสุขุสุคน มันหยิบขาส่งพี่น้องเอ้ย ส่งมันยาว ส่งเก่า สมัยตะกี้นุ่งมา ใส่มักใส่เกือบบูทเดี๋ยวนี้เซาใส่แล้ว ก็เลยสิได้หยิบขามันขึ้น อายุแก่ขึ้นมากระดูกก็ หดลงก็แม่เตี้ยลงกว่าเก่าพี่น้อง <laughs> ก็เลย <laughs> โอ้ย มันก็เลยทรงยาวประมาณสองอิน ประมาณสองสามอินลากขี้ดิน สมัยตะกี้มันใส่เกือบบูทเนาะเกือบกับสองสามอินแล้วแม่นบ่ล่ะเกือบบูท ทีนี้ แต่ว่าเอวมันยัง เข้าได้อยู่ ถึงมันจะคับหน่อยนึง แต่ว่าก็ยังนุ่งได้อยู่ ก็เลย บ่เสียเงินไปซื้อใหม่ซั่นดอกหวาก็เลยแปลงเอาของเก่านี่ล่ะ แปลงเอาของเก่าใส่ล่ะพี่น้อง เฮ็ดอันนี้เห็นไหม หยิบโดยที่บ่ต้องตัด หิมซิมเก่าบ่ตัดดูดเก่ามันออก เบิ่งหยิบแล้วแล้วสิปิ้นให้เบิ่งพี่น้อง ว่ามันจะเป็นยังไงเด้อ เพราะว่าเราบ่อยาก เราอยากเซฟเอาอันน่ะหิมเก่ามันนี่ไว้แหม บ่อยากตัดออก มันมีวิธีเฮ็ดอยู่ โดยที่บ่ต้องได้ตัดขาส่งออกบัดเทื่อ บัดเทื่อสูงขึ้นอีกก็สิได้แก้ลงซั่นล่ะพี่น้อง <laughs> เอ้ย โอ้มันเตียหัวนี่เนาะ ว่าสมัยก่อนชอบใส่เกิบบูทพี่น้อง ชอบใส่ส้น เกิบมีส้นมันก็อยากสูงหน่อยๆนึงเนาะ ซุมื้อนี้ก็เซาใส่แล้วไหม เพราะว่าเฒ่าแล้วใส่ไปล้ม ปากเปิดคาบดินก็สิพอแฮง ก็เลยอะนะ แปลงสูงเก่านุ่งเอาพะนะ ก็เลยเซาใส่รองเท้าสูง เซาใส่รองเท้าบูท แปลงสูงเก่าเสื้อเก่านุ่งพี่น้องเอ๋ย ไม่จำเป็นต้องซื้อใหม่ซั่นดอกหว่า เย็บด้วยมือจั่งซี้ซะก่อนแน่นอนแล้วเราจั่งค่อยเย็บด้วยจักรอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง
โตเกียวอีกครับพี่น้องนะครับ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะครับ อันนี้ก็ต้องชื่นชมบอสบิ๊กครับพี่น้องนะครับ เอฟ ท่านหนึ่งนะครับ บอกว่ากอดกันไว้อย่าคิดเยอะมีอะไรพูดคุยกันปรึกษากันทุกอย่างต้องผ่านไปได้สันพี่น้องแมนครับ นั่นแหละครับนุ่มอ๋องเลยเอาข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อนะครับ คนใดที่เห็นชอปเปอร์นะครับโพสต์เสาๆช่วงนี้ก็
No, no, it would be like one big penis or three like medium sized penises.
No, no, it would be like one big penis or three like medium sized penises.
มาเบิ่งใกล้ใกล้พี่น้อง หยิบขาส่ง บ่ให้เสีย ดูกเก่า ดูกดั้งเดิม นี่ตัดขยับขาส่งโดยที่บ่ต้อง บ่เสียอ่า รอยเย็บเก่านี่พี่น้องเห็นบ่ ยังเหมือนเดิม เอาว่าสิพับเขาว่าสิบ่ตัดพี่น้องว่าสิพับเขาแต่มันไกลมันยาวโพดน่ะยาวเป็นว่าศอกเพีย ก็เลยต้องตัด แล้วก็เย็บแบบหยาบๆแบบนี้แต่ว่ารอยรอยดูกเก่ายังเหลืออยู่ เก่ายังเหมือนเดิมสี แล้วแล้วพี่น้อง นี่กางเกงรอยดูกเก่ายังเหมือนเดิม ตัดขากางเกงขึ้นโดยที่บ่ต้อง โดยที่บ่ต้องตัดอ่ารอยดูกเก่าออก ยังจงรอยดูกเก่าไว้ ยังเหมือนเดิมเลยเห็นบ่ครับ แล้วแล้ว แต่ข้างในก็ยัง เป็น บ่เกลี้ยงปานใดเพราะว่าบ่มีจักบ่มีจักตัดจักซิกแซกเนาะมันตัดได้ส่ำนี้ แต่ว่า เบิ่งข้างนอกมันได้แล้วก็เอาละเห็นบ่พี่น้อง เรียบร้อยเรียบร้อยนี่ครับ นี่ ตะเข็บเก่าตัดออกหลายเติบดินี่ ตัดออกหลายเติบเนี่ย ตัดออกหลายเติบ ว่าสิบ่ตัดว่าสิปาไว้พับเข้าปาไว้แต่มันมันใหญ่โพดมันหนามันเป็นมันเป็น stretch มันเป็น ผ้าที่ว่าผ้ายืดน่ะแหม แล้วเวลาพับเข้ามันก็จะมันก็จะหนามันก็จะใหญ่โพด บักหลายพู้นน่ะสามอินช์บักใหญ่ <laughs> มันต้องได้ตัดออกถ้าแค่นี้ถ้าครึ่งเดียว ถ้าส่ำนี้ก็จ่งไว้ได้อยู่ อันนี้มันยาวโพดพี่น้องก็เลยต้องตัดออก แต่มันก็เป็นตาเบิ่งอยู่เดะล่ะ เห็นไหมตะเข็บเก่ายังเหลืออยู่ ที่ตัดขามันขึ้นแต่ตะเข็บเก่ามันก็ได้ตัดออกแล้วเย็บตะเข็บใหม่แม่นบ่ล่ะแต่ว่าเราอยากจ่งตะเข็บเก่าเอาเข้าห้อง original stitches เราเก็บไว้ได้เราจะมีวิธีเฮ็ดข้างในก็สิ บ่เกลี้ยงปานใดแต่ว่า จักมันจักเป็นจักธรรมดาบ่แม่นจักซิกแซกเนาะ นี่ส่ำใดส่ำนี้ โอเคอยู่เดะล่ะครับ เนี่ยเพราะว่าเป็นกางเกงเก่า ที่ใส่มาแต่สมัย ใดพู้นแต่ว่าเราก็เก็บขึ้นมาใช้เพราะว่าขามันอยากยาว สมัยก่อนใส่บูท เราก็ใส่ ใส่ขาลามลงไปได้แม่นบ่ล่ะสมัยนี้มันใส่บูทบ่ได้แล้วเฒ่าแล้วย้าน ย้านปากคาบดินก็เลยเซาใส่ทั้งมันปวด มันปวดขา อืมสั้นลงหลายปานนี้พู้นน่ะพี่น้อง เฒ่ามาแล้วกระดูกหด อืมเรียบร้อย